สวัสดีครับเพื่อนๆชาวหงส์แดงลิเวอร์พูลทุกท่านเรากลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งแล้วครับกับสรุปข่าวเด่นลิเวอร์พูลประจำวันมาเริ่มต้นข่าวแรกกันที่อนาคตของหนึ่งในนักเตะที่เรียกได้ว่าสำคัญเป็นอันดับต้นๆสำหรับทีมของเราในส่วนของเกมรุกในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมา นั่นก็คือในรายของทางหลุยส์ ดิอาซปีกทีมชาติโคลัมเบียของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้เราก็รับทราบกันอยู่แล้วว่าเขาได้รับความสนใจอย่างจริงจังจากทางเสือใต้บาเยิร์นมิวนิกอยู่ และในการแข่งขันนัดล่าสุดที่เราลงเล่นเจอกับทางปีศาจแดงดำเอซีมิลานในเกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นระหว่างการทัวร์เอเชียของเราที่สนามไคตักสเตเดียมที่เขตปกครองพิเศษฮ่องกงมันก็ไม่ได้ปรากฏชื่อของตัวดิอาซทั้งในรายชื่อ สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและแม้กระทั่งตัวสำรองอีกด้วย นั่นจึงทำให้ทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับเทียร์หนึ่งที่มีความน่าเชื่อถือสูงที่สุดมีการออกมายืนยันข้อเท็จจริงในประเด็นนี้ไปแล้วว่าสาเหตุที่ตัวของทางดิอาซหายหน้าไปจากทีมของเรานั้นก็เป็นเพราะว่าเจ้าตัวกำลังเตรียมการสำหรับการย้ายทีมแล้วและลิเวอร์พูลเองก็ไม่ต้องการที่จะส่งนักเตะที่อยู่ในขั้นตอนกระบวนการดังกล่าวข้างต้นลงเล่นให้กับทีมของเรา เรื่องนี้ก็ได้รับการยืนยันออกมาเช่นเดียวกันจากบทสัมภาษณ์หลังเกมของทางอาร์เนอร์สล็อตนายใหญ่ดัชแมนของเราซึ่งก็มีการตอบไปในทิศทางเดียวกัน คำถามตามมาเลยก็คือแล้วเราสรุปแล้วจะขายตัวของทางดิอาซออกไปได้ที่สนนราคาตัวเลขเท่าใดกันซึ่งก่อนหน้านี้ก็มีการอ้างอิงออกมาหลายเลขกันเลยทีเดียวไม่ว่าจะเป็นเจ็ดสิบล้านยูโรแปดสิบล้านยูโรหรือบ้างก็ว่าอาจจะขึ้นไปถึงแปดสิบห้าล้านยูโร ล่าสุดเราก็ได้เห็นรายงานข่าวจากทางซานติอูน่านักข่าวคนดังจากทางฟุตแมกาโต้ที่มีการชี้เป้าออกมาเลยว่าตัวเลขที่เป็นไปได้ในดีลนี้นั้นน่าจะอยู่ที่ตัวเลขประมาณเจ็ดสิบห้าล้านยูโรหลังจากทางบาเยิร์นมิวนิกมีการหารือกันภายในผู้บริหารของพวกเขาแล้วมองว่าค่าตัวแปดสิบล้านยูโรนั้นน่าจะสูงเกินไปสำหรับนักเตะรายนี้ซึ่งรายการข่าวนี้ก็จะไปตรงกับสิ่งที่ทางบิลสำนักข่าวชื่อดังของประเทศเยอรมันมีการออกมาชี้แจงก่อนหน้านี้ด้วย ขณะเดียวกันรายงานข่าวฉบับเดียวกันก็ยังบอกต่อไปอีกด้วยว่าจากการที่ตัวของทางดิอาซไม่มีรายชื่อในการแข่งขันเกมนัดล่าสุดกับทีมของเราก็ทำให้ทางฝั่งของยอดทีมจากแคว้นบาวาเรียนั้นมีความมั่นใจเพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆว่าท้ายที่สุดแล้วพวกเขาจะประสบความสำเร็จในดีลนี้ได้ หลังจากเปิดประเด็นมาได้เรื่องราวเกี่ยวกับอนาคตของหนึ่งในนักเตะแกนหลักสำคัญในแนวรุกของเรากันไปแล้วข่าวต่อไปของวันนี้ผมจะขอพาเพื่อนๆขยับมาดูอีกคนหนึ่งที่ก็ตกเป็นกระแสข่าวอย่างหนักเรื่องการย้ายทีมออกไปเช่นเดียวกัน นั่นก็คือในรายของทางฮาวิเอลเลียตมิดฟิลด์ดาวรุ่งอนาคตไกลของเรานั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้ก็มีเพื่อนๆสอบถามเข้ามาค่อนข้างจะเยอะทีเดียวเช่นกันว่าสุดท้ายแล้วเขาจะได้อยู่กับทีมของเราต่อไปไม่หรือแน่หลังจากที่ได้เห็นตัวของทางนักเตะเองมีการออกมาให้สัมภาษณ์อย่างน้อยๆ สองถึงสาม โอกาสเข้าให้แล้วกับโอกาสที่เขาอยากจะย้ายทีมออกไปเพื่อความท้าทายใหม่ๆในเส้นทางอาชีพของตัวเองและการลงสนามอย่างสม่ำเสมอหลังจากที่เขาไม่สามารถที่จะทำเช่นนั้นได้ภายใต้การทำทีมของทางอาร์เนอร์สล็อต ในจุดนี้ก็อาจจะเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เพื่อนๆเป็นกังวลใจกันว่ามันจะทำให้ตัวเลือกของทีมเราลดน้อยถอยลงไปหรือไม่อย่างไรกันแต่อีกหนึ่งเหตุผลที่ทำให้ทีมของเราอาจจะมีความจำเป็นต้องปล่อยตัวเขาออกไปก็เพราะว่าเราต้องการเงินงบประมาณกลับมาสำหรับการเสริมทัพต่อไปในช่วงที่เหลือของซีซั่นเพราะมันยังมีอีกหลายตำแหน่งที่เราต้องการกำลังเสริมเข้ามาเพิ่มนอกเหนือจากในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคที่ในตอนนี้ก็มีข่าวพัวพันกับทีมของเราเรายังอาจจะต้องเสริมในตำแหน่งปากหลังตัวกลางและรวมไปถึงมิดฟิลด์ตัวรับด้วย ทั้งนี้หนึ่งในทีมที่ให้ความสนใจในตัวเขามาอย่างต่อเนื่องในช่วงหลายสัปดาห์ที่ผ่านมาก็คือทางขุนค้อนเวสต์แฮมยูไนเต็ดแต่ล่าสุดตามการรายงานข่าวจากทาง Daily Mail แท็บลอยด์ชื่อดังจากประเทศอังกฤษก็มีการออกมาชี้เป้าเลยว่าการหารือระหว่างทางเวสต์แฮมกับลิเวอร์พูลเกี่ยวกับการปล่อยตัวทางเอลเลียตนั้นยังไม่ได้ข้อยุติ สาเหตุหลักก็เป็นเพราะค่าตัวที่ทีมของเรามีการตั้งเอาไว้ที่ตัวเลข ห้าสิบ ล้านปอนด์นั้นดูเหมือนจะสูงเกินไปสำหรับทางเวสต์แฮม นั่นจึงทำให้ในตอนนี้ทางทีมของทางแกรมพอตเตอร์จึงพยายามจะมีการเจรจาต่อรองขอเปลี่ยนเงื่อนไขในดีลของเอลเลียตดังกล่าวข้างต้นจากการซื้อขาดมาเป็นขอยืมตัวเขาเป็นการชั่วคราวก่อนตลอดการแข่งขันในฤดูกาลนี้แล้วค่อยใส่ออปชั่นให้สามารถซื้อขาดนักเตะได้ตอนหมดสัญญายืมตัวดังกล่าว ทีนี้เราก็ต้องมาดูกันว่าท้ายที่สุดหากข้อเสนอมันมีการเปลี่ยนแปลงไปเช่นนั้นทางลิเวอร์พูลของเราจะยอมตอบรับหรือไม่อย่างไรกันต่อไป ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆกับอีกหนึ่งกระแสข่าวเกี่ยวกับเรื่องตัวของทางอเล็กซิสแมคอาริสเตอร์มิดฟิลด์ทีมชาติอาร์เจนตินาของเรากันบ้าง วันนี้ก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคนที่มีคนสอบถามกันเข้ามาเยอะมากเป็นลำดับต้นๆด้วยเช่นเดียวกันว่าเขาหายหน้าจากทีมของเราไปไหนกันแน่หลังจากเราแทบจะไม่ได้เห็นแม็กก้าเลยในการแข่งขันช่วงปรีซีซั่นที่ผ่านมา เช่นเดียวกันกับเกมนัดล่าสุดที่เราฟาดแข่งกับทาง เอ ซี มิลาน แม็กอาริสเตอร์ก็ไม่มีรายชื่อทั้งใน สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงและตัวสำรองจึงเกิดข้อสงสัยขึ้นมาว่าเขาได้รับบาดเจ็บหนักหรือไม่อย่างไรกัน ซึ่งข้อเท็จจริงที่เกิดขึ้นนั้นการที่ตัวของทางแม็กอาริสเตอร์หายหน้าไปเช่นนี้มันก็เป็นเพราะว่าตัวของเขาเองยังอยู่ในกระบวนการฟื้นฟูสภาพร่างกายจากอาการบาดเจ็บที่เจ้าตัวได้รับมาในช่วงท้ายการแข่งขันเมื่อฤดูกาลที่แล้วลากยาวมาจนกระทั่งถึงปัจจุบัน โดยในตอนนี้แม้ว่าตัวของเขาจะสามารถกลับมาลงฝึกซ้อมกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมได้แล้ว แต่ก็ยังไม่พร้อมมากเพียงพอที่จะลงฟาดแข้งในเกมใหญ่กับทางลอสโซเนลี่ดังกล่าวข้างต้นได้ แล้วคำถามที่ตามมาเลยก็คือสรุปแล้วเราจะมีโอกาสได้เห็นเขาลงเล่นเมื่อใดกัน ซึ่งในส่วนนี้ทาง Liverpool .com สื่อที่เจาะข่าวของทีมเราโดยเฉพาะก็มีการคาดหมายว่าเกมในวันพุธที่จะถึงซึ่งเราจะมีการอุ่นเครื่องอีกครั้งในการเดินทางไปที่ประเทศญี่ปุ่น ลงเล่นเจอกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสนั้นน่าจะเป็นจุดหมายที่เป็นไปได้สำหรับตัวของทางแม็กอลิสเตอร์ที่อาจจะได้มีส่วนร่วมกับการแข่งขันบางส่วนของเกมนัดนี้ ขณะเดียวกันนักข่าวก็มีการเอาประเด็นนี้เข้าไปยิงคำถามตรงใส่ตัวของทางอาร์เนอร์สล็อตเลยว่าเมื่อไหร่กันที่เราจะได้เห็นตัวของทางแม็กอลิสเตอร์กลับมามีส่วนร่วมกับทีมของเราอีกครั้ง แผนการก็คือการให้เขากลับมาเร็วๆนี้นะสล็อตกล่าวเขาอาจจะยังไม่ได้ซ้อมแบบเต็มสูบกับบรรดาเพื่อนร่วมทีมของเขาแต่แผนการของเราก็คือเขาจะกลับมาฝึกซ้อมบางส่วนในวันจันทร์รวมไปถึงในวันอังคารนี้ แต่ผมยังบอกไม่ได้อย่างแน่ชัดว่าเขาจะสามารถลงเล่นในบางส่วนของเกมวันพุธนี้ได้หรือไม่ จากบทสัมภาษณ์ดังกล่าวข้างต้นของทางสล็อตก็จะเห็นได้ว่าหมุดหมายแรกที่เราต้องปักเอาไว้ก่อนเลยก็คือเกมอุ่นเครื่องกับทางโยโกฮาม่าเอฟมารินอสแต่หากสุดท้ายแล้วเขากลับมาไม่ทันมันก็ยังมีเกมที่เราจะต้องเผชิญหน้ากับทางแอตเลติกบิลเบารออยู่ที่สนามแอนฟิลด์ในวันที่สี่สิงหาคมซึ่งก็จะเป็นหมุดหมายต่อไปสำหรับการกลับมาลงสนามของทางแม็กอาริสเตอร์ได้ ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆในๆเราก็พูดถึงประเด็นเรื่องราวเกี่ยวกับการแข่งขันในเกมนัดอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นของทีมเรากันไปแล้วเราจะขยับกลับมาดูควันหลงจากการแข่งขันเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมากันบ้าง หลังจากผลการแข่งขันที่ออกมามันอาจจะไม่ค่อยสู้ดีนะเมื่อเราเป็นฝ่ายปราชัยต่อทางรอสโซเนรี่ไปสี่ประตูต่อสองแล้วถึงขั้นที่มีเพื่อนๆหลายท่านมีการออกมาโจมตีทีมของตัวเองเลยด้วยซ้ำไปว่าเล่นได้ห่วยแตกอย่างนั้นอย่างนี้ซื้อตัวมามากมายแต่สู้การแข่งขันในฤดูกาลที่แล้วยังไม่ได้ด้วยซ้ำไปซึ่งในประเด็นนี้ผมขออธิบายในเบื้องต้นเอาไว้ก่อนว่ามันเป็นเกมอุ่นเครื่องนะครับเพื่อนๆและตัวของทางนักเตะที่ลงสนามนั้นหนึ่งก็เป็นชุดผสมสองบรรดาแกนหลักหลายๆคนก็ไม่ได้ลงเล่นแบบพร้อมเพรียงกันและสามทางฝั่งมิลานนั้นจะเห็นได้ว่าการจัดทัพของพวกเขามีความจริงจังมากกว่าดังนั้นอย่าไปเอาจริงเอาจังอะไรมากมายกับเกมกระชับมิตรแบบนี้มันเอาไว้เพื่อวางแผนการเล่นและเรียกความฟิตของนักเตะเสียมากกว่า อย่างไรก็ตามถึงแม้ว่าสุดท้ายเราจะเป็นฝ่ายปราชัยกลับออกมาแต่หนึ่งในนักเตะที่ก็ได้รับโอกาสลงทำผลงานเป็นครั้งแรกในฐานะตัวจริงของทีมเราก็คือตัวของทางฟลอเรียนเวียตซุปเปอร์สตาร์ดังที่เราก็เพิ่งจะไปคว้าตัวเขามาจากทางห้างขายยาไบเออร์เลเวอร์คูเซนด้วยสนนราคารวมเงื่อนไขโบนัสเพิ่มเติมถึงหนึ่งร้อยสิบหกล้านปอนด์นั่นเอง แล้วหลังจากที่เราได้เห็นแอคชั่นของเขาไปแบบเต็มๆแล้วมันก็ทำให้ตัวของทางเนลมิลเลอร์อดีตนักเตะของทีมเราเองได้ใช้โอกาสเดียวกันนี้ออกมากล่าวชื่นชมผลงานของตัวเวียตเป็นการพิเศษ เกมอุ่นเครื่องช่วงปรีซีซั่นที่ฮ่องกงมีสีสันและได้รับการต้อนรับอย่างล้นหลามจากแฟนบอลเจ้าถิ่น มิลเลอร์โพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง แม้ผลการแข่งขันจะไม่เป็นไปอย่างที่เราต้องการ แต่ก็มีหลายจุดที่ทำให้ชื่นใจได้ โดยเฉพาะตัวของทางฟลอเรียนเวียตที่มีจังหวะได้โชว์ออฟในหลายต่อหลายครั้งตอนการแข่งขันครึ่งเวลาแรก โดมินิกโซบอสไลเองก็ฟอร์มยังดูดีต่อเนื่องและยิงประตูสุดสวยได้หนึ่งลูกลิเวอร์พูลพลาดเสียประตูไปจากเกมโต้กลับหลายครั้ง และเอซีมิลานก็มีความเฉียบขาดในจังหวะสุดท้าย แฮชแท็ก สโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูล แฮชแท็ก ปรีซีซั่น แล้วหากเราไปเจาะลึกถึงผลงานของเวียตในการแข่งขันเกมนี้ก็จะเห็นได้ว่านี่แหละเป็นนักเตะมิดฟิลด์ตัวรุกในบทบาทที่เราตามหากันเลยทีเดียว เมื่อเขามีอัตราส่วนการผ่านบอลสำเร็จสูงถึง เก้าสิบเอ็ดเปอร์เซ็นต์ จากการผ่านบอลทั้งหมด สามสิบสอง ครั้ง เข้าเป้า ยี่สิบเก้า ครั้ง มีการเลี้ยงบอลผ่านผู้เล่นของทางมิลานสำเร็จ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เช่นเดียวกันกับการที่เขาสามารถเล่นบอลอย่างง่ายๆ แต่ดูแล้วทรงประสิทธิภาพ หลังจากเราฟังผลงานของหนึ่งในนักเตะที่น่าประทับใจจากเกมเมื่อคืนที่ผ่านมา แม้ว่ามันจะตรงกันข้ามกับผลการแข่งขันที่น่าผิดหวังก็ตามที อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้ ก็คงจะเป็นในรายของทางโดมินิกโซบอสไลกัปตันทีมชาติฮังการีของเรานั่นเอง หลังจากเขาเป็นคนทำประตูสุดสวยให้ทีมของเราตามตีเสมอทางมิลานหนึ่งประตูต่อหนึ่ง แม้ว่าท้ายที่สุดแล้วเราจะปราชัยออกมา สี่ ประตูต่อสอง ซึ่งจากผลงานดังกล่าวของทางโซบอสไลก็ทำให้นิวมิลเลอร์อีกเช่นเดียวกัน มีการออกมาชี้ชัดเลยว่าเราสามารถจะพึ่งพาเขาต่อไปได้ในการแข่งขันฤดูกาลใหม่นี้ แล้วก็หวังว่าตัวของทางโซโบนั้นจะพัฒนาในเรื่องของ skill การทำประตูของเขายกระดับขึ้นมามากกว่าในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้ว โดยตั้งเป้าในเบื้องต้นเอาไว้ว่าเขาจะช่วยแบ่งเบาภาระในการทำประตูไปได้สักสิบลูก โดมินิกโซบอสไลเขารู้ดีว่าเขากำลังทำอะไรอยู่นะ มิลเลอร์กล่าว นั่นเป็นการจบสกอร์ที่ยอดเยี่ยมมากๆสำหรับตัวเขา ผมคิดว่าเขาทำมันได้ดีจริงๆ ตั้งแต่ตอนเกมอุ่นเครื่องกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์แล้ว แล้วในการแข่งขันเมื่อคืนนี้ก็เป็นวันหนึ่งที่เขาได้กลายมาเป็นหนึ่งในนักเตะที่เป็นผู้เล่นที่โดดเด่นมากที่สุดในสนามอีกครั้งหนึ่ง ประตูที่เขายิงได้มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงคุณภาพของเขาในการลงเล่นในสนามแบบนี้ ผมมองว่าอันที่จริงแล้วตัวของทางโซโบเป็นผู้เล่นที่มีความสามารถในการยิงประตูขึ้นเลขสองหลักได้ ในการแข่งขันฤดูกาลที่แล้วเขาอาจจะมีบทบาทในเกมรุกมากกว่านี้ ในฤดูกาลนี้ตำแหน่งของเขาอาจจะถูกขยับถอยลงมาบ้าง แต่เขาจะสามารถทำประตูได้ด้วยตัวของเขาเอง ซึ่งคุณภาพของเขาในเกมเมื่อคืนนี้มันก็จะแสดงให้เห็นถึงเรื่องเหล่านั้นแล้ว หากเรามาย้อนดูสถิติของทางโซบอสไลน์ในการแข่งขันฤดูกาลที่ผ่านมาก็จะพบว่าเขายิงประตูด้วยตัวเองไปได้ แปด ลูก และผ่านบอลให้เพื่อนร่วมทีมทำประตูไปอีก เก้า แอสซิสต์จากการลงสนามรวมทั้งสิ้น สี่สิบเก้า นัดในการแข่งขันทุกรายการ เมื่อพูดถึงนักเตะที่ทำผลงานได้อย่างโดดเด่นในการแข่งขันเกมล่าสุดกับทางเอซีมิลานให้กับทีมของเราไปแล้ว อีกหนึ่งคนที่เราจะไม่พูดถึงเขาไม่ได้เลย ก็คงจะหนีไม่พ้นในรายของทางริโอเอ็นกูโมฮาปีกดาวรุ่งอนาคตไกล เพราะนอกจากเกมการแข่งขันเมื่อคืนนี้แล้ว เราต้องบอกเลยว่าตลอดการแข่งขันปรีซีซั่นทั้ง สาม นัดที่ผ่านมานั้น ตัวของทางเอ็นกูโมฮานั้นเรียกได้ว่าเป็นหนึ่งในดาวเด่นมากที่สุดคนหนึ่งในเกมรุกของทีมเราเลยก็ว่าได้ และเราก็จะเห็นอีกด้วยว่าทางอาร์เนอร์สล็อตค่อนข้างที่จะชื่นชมความสามารถของเขา ซึ่งสะท้อนออกมาให้เห็นจากการที่มีการส่งเขาลงเล่นอย่างต่อเนื่อง ทั้งในเกมกับทางเปรสตันนอร์ทเอนด์เกมกับทางช่างปั้นหม้อสโต๊กซิตี้และรวมถึงเกมล่าสุดกับทางมิลานอีกด้วย ล่าสุดมันก็มีการเปิดเผยตัวเลขในเชิงสถิติที่ออกมา ซึ่งก็เป็นการเน้นย้ำให้เห็นเลยว่าตัวของทางเอ็นกูโมฮานั้นเป็นนักเตะที่เปี่ยมพรสวรรค์มากขนาดไหน และนี่ก็น่าจะเป็นเหตุผลที่อธิบายได้ว่าทำไมทีมของเราจึงมีการไปฉกตัวเขามาจากทางอะคาเดมี่ของทางสิงโตน้ำเงินครามเชลซี แล้วถึงทำให้ทางยอดทีมจากกรุงลอนดอนนั้นหัวร้อนขนาดนั้นตอนที่เสียนักเตะรายนี้ออกมา ลีโอเอ็นกูโมฮานได้สร้างสรรค์โอกาสมากที่สุดภายในทีม สอง ครั้ง และก็มีการเอาชนะในการดวลกับคู่แข่งได้มากที่สุด สี่ ครั้ง เช่นเดียวกันกับการเลี้ยงผ่านคู่แข่งได้มากที่สุด สาม ครั้งในการแข่งขันครึ่งเวลาแรกตอนเผชิญหน้ากับทาง เอ ซี มิลาน เบนบ็อกแซกนักข่าวสายหงส์คนดังที่ปัจจุบันเขาทำงานให้กับทาง แอนฟิลด์วอช โพสต์เอาไว้ผ่านหน้า X ส่วนตัวของเขาเอง นอกจากนี้เขายังจัดไปอีกหนึ่งแอสซิสต์และเป็นหนึ่งในนักเตะที่ดีที่สุดในสนามอีกด้วย นี่มันเป็นนักเตะที่เปี่ยมพอด้วยพรสวรรค์อย่างแท้จริง ก่อนที่ทางบ็อกแซกจะมีการปิดท้ายโพสต์ดังกล่าวข้างต้นด้วยอิโมจิเป็นรูปเพชร ซึ่งมันก็เป็นการสะท้อนนัยยะอยู่แล้วว่านี่แหละคือเพชรเม็ดงามที่เราสามารถจะไปดึงตัวมาร่วมทีมและกำลังอยู่ในช่วงของการเจียระไนเพื่อให้เขากลายมาเป็นเพชรที่มีความงดงามมากขึ้นกว่าเดิม ไปกันต่อเลยครับเพื่อนๆเราจะขยับมาดูอีกหนึ่งประเด็นที่เราก็เกาะติดกันมาอย่างต่อเนื่องเกี่ยวกับอนาคตของทางอิบราฮิมาโคนาเต้เซนเตอร์ฮาล์ฟทีมชาติฝรั่งเศสของเรานั่นเอง หลังจากปัจจุบันตัวของเขาเหลือสัญญาไม่ถึง สิบสอง เดือนแล้ว ซึ่งผูกมัดเจ้าตัวถึงแค่ช่วงซัมเมอร์ในปี สองพันยี่สิบหก เราแม้ว่าทีมของเราจะมีความพยายามในการเดินหน้าขอเจรจาสัญญาฉบับใหม่กับเขาตลอดช่วงหลายเดือนที่ผ่านมา แต่จนกระทั่งถึงปัจจุบันมันก็ยังไม่ประสบความสำเร็จ ในตอนนี้ก็มีรายงานข่าวออกมาว่าผู้บริหารของทีมเรากำลังจะมีการยื่นข้อเสนอครั้งใหม่เข้าไปให้ตัวนักเตะพิจารณา ซึ่งเราก็ต้องมาติดตามดูกันต่อไปว่าท้ายที่สุดแล้วเขาจะรับเงื่อนไขของทีมเราหรือไม่ เพราะในสถานการณ์แบบนี้มันค่อนข้างจะสุ่มเสี่ยงกับการเสียนักเตะไป ไม่ว่าจะเป็นในตลาดรอบนี้ หรือสุดท้ายอาจจะเสียเข้าไปแบบไม่ได้อะไรเลย หากสถานการณ์ลากยาวไปจนกระทั่งถึงตอนที่เขาหมดสัญญาดังกล่าว ล่าสุดเราก็ได้เห็นทางซามี่ฮูเปียอดีตปะการังระดับตำนานของทีมเราเจ้าของฉายาภูผาน้ำแข็งแห่งถิ่นแอนฟิลด์ก็มีการออกมากระตุ้นเลยว่าการต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับนักเตะอย่างทางโคนาเต้นั้นมันมีความจำเป็นเป็นอย่างมาก มันสำคัญมากเลยครับฮูเปียกล่าว ตอนนี้เรามีปะการังตัวกลางเพียงไม่กี่คนเท่านั้นดังนั้นลิเวอร์พูลไม่สามารถที่จะปล่อยตัวเขาออกไปได้ในช่วงซัมเมอร์นี้อย่างแน่นอนเพราะถ้าเป็นแบบนั้นเราอาจจะจำเป็นในการซื้อปะการังตัวกลางเข้ามาใหม่อย่างน้อยๆถึงสองคนเลยทีเดียว ผมเองก็ไม่รู้เหมือนกันว่าพวกเขาจะสามารถต่อสัญญาฉบับใหม่ให้กับเขาได้หรือไม่เพราะผมเองไม่ได้มีข้อมูลวงในเกี่ยวกับเรื่องการเจรจาหรืออะไรทั้งนั้น แต่จากมุมมองของอดีตนักเตะของทีมผมก็มองว่ามันเป็นเรื่องที่มีความสำคัญอย่างมากที่เราจำเป็นจะต้องเก็บเขาเอาไว้กับทีมต่อไป เรามาลุยกันต่อเลยข่าวต่อไปของวันนี้ผมอยากจะขอพาเพื่อนๆขยับกลับมาดูเรื่องราวความเป็นไปได้ในการเสริมทัพนักเตะหน้าใหม่กับหนึ่งในแข้งที่เรียกได้ว่าเป็นดีลในฝันสำหรับทีมของเราในแนวรุกเลยก็ว่าได้ เขาคนนั้นก็คือในรายของทางอเล็กซานเดอร์อิซัคดาวยิงตัวเก่งจากทางสาลิกาดงนิวคาสเซิลยูไนเต็ดนั่นเองหลังจากก่อนหน้านี้ตัวของทางนักเตะพยายามดิ้นรนอย่างหนักเพื่อหวังที่จะย้ายมาร่วมทีมแอนฟิลด์ของเราให้ได้ มันถึงขั้นที่การที่โจ้ตัวเองมีการออกไปพูดชี้แจงกับทางผู้บริหารสโมสรนิวคาสเซิลให้รับทราบไปแล้วถึงความปรารถนาของเขาที่ต้องการจะย้ายทีมออกมาในตลาดรอบนี้เช่นเดียวกันกับการที่เขายอมปฏิเสธค่าเหนื่อยมหาศาลถึง เจ็ดแสน ยูโรต่อสัปดาห์จากทางซาอุดิอาระเบียแล้วก็มีการยืนยันเลยว่าทีมเดียวที่เขาจะยอมย้ายมาเล่นด้วยนั้นมันก็ต้องเป็นยอดทีมจากเมอร์ซี่ไซด์ของเรา ล่าสุดมันก็มีอีกหนึ่งความเคลื่อนไหวที่น่าสนใจออกมาจากทางฟาบริซิโอ โรมาโนนักข่าวระดับ tier หนึ่งที่เขาก็เรียกได้ว่ามีการออกมาอัปเดตเกี่ยวกับเรื่องราวของทางอิซัคเป็นหลายชั่วโมงกันเลยทีเดียว โดยในหนนี้ตัวของทางโรมาโนก็มีการออกมาเน้นย้ำเลยว่าสาเหตุที่ทำให้ทางอิซัคต้องการอย่างยิ่งที่จะย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลของเราเพราะเขาเชื่อมั่นว่าหากท้ายที่สุดแล้วเขาได้จับมือกับทางสโมสรของเรามันจะทำให้เจ้าตัวพร้อมด้วยทางสโมสรฟุตบอลลิเวอร์พูลเดินหน้ากวาดคว้าแชมป์ในทุกรายการที่ขวางหน้าได้แบบเรียบบดอเล็กซานเดอร์ อิซัคเชื่อว่าเขาจะสามารถคว้าแชมป์ในทุกรายการได้หากเขาได้ลงเอยด้วยการย้ายมาอยู่กับทางลิเวอร์พูลนะโรมาโนโพสต์ผ่านหน้าเพจ เฟซบุ๊ก ของเขาก่อนที่จะปิดท้ายโพสต์ดังกล่าวข้างต้นด้วยการใส่อีโมจิเป็นรูปจับตาและอีโมจิเป็นรูปถ้วยรางวัลซึ่งจากคำยืนยันดังกล่าวข้างต้นของทางโรมาโนในครั้งนี้มันก็เป็นการสะท้อนให้เห็นถึงมุมมองและความรู้สึกนึกคิดภายในของตัวอิซัคเลยว่าเหตุใดกันทำไมเขาถึงต้องพยายามผลักดันดีลนี้ด้วยตัวของเขาเองเมื่อมันอาจจะมาถึงจุดที่เจ้าตัวมองว่าดีลนี้มันกำลังจะหลุดลอยไปจากมือเขาหากเขาไม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วเพื่อนๆล่ะ คิดเห็นอย่างไรกันบ้าง ร่วมแสดงความคิดเห็นกันไว้ได้ใต้คลิปเลย และเอาไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ